เตรียมตัวแล้วครับพี่น้อง นี่นี่ ตะกร้าน้อยๆนี่นะครับนี่ แล้วก็คล้องนะครับคล้องคล้องคล้องไปใส่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเอาบรรยากาศมาเบิ่งว่าไปเอาอย่างนะครับ ม่วนซื่นแน่นะครับเป็นการหาอยู่หากินนะครับแบบไทยบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสถานที่จริงเลยครับ กุละวังสองกิโลสามกิโลกุละเดินทางไปครับโมไซค์ไป ไปกันเลยนะครับ จอดรถไว้นี่นะครับ เดี๋ยวเอานี่ไปนำ เป็นหาหมองใดเนาะ เขา เขาปลูกไว้นี่ครับ มาตากไว้นะครับยังพันเดียวเข้าไปตี ขึ้นมาเป็น เกี่ยวนะครับ เป็นนาน้ำ นี่ครับสถานที่หาจักซีเมนหรือบ่ได้ครับ โอ้หอยหลายขนาด โอ้ โอ้นี่ หนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยวเสียวโตมันเป็นแม่งยังนะครับ ใครหูจักนะครับ อันนี้คือสิบได้ไส้ดอกครับเบิ่งแล้วนะ เดี๋ยวไว้นี่ละ แมงนี่ไปไส้ไปขั่วนะครับเขาขั่วขาย มันจะได้จากตัวเนาะ โอ้หอยผุดหนูใหญ่ครับ หอยเชอรี่ อืมบ่ทัน นี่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  นี่นี่นี่ อืม นี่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 ตัวนึงนี่นี่นี่ เข้าเฟืองละ อืม โอ้มันรุดเขานี่ มันกระสลาดนะครับ มันเห็นแสงไฟมันฟ้าเข้าเฟืองเลย ครับ สองเลยวันนี้นะ สองตัวเลยครับ โอ้เริ่มจับเป็นแล้วครับเริ่มจับเป็นแล้ว ปลาปลาปลาโอ้ ปลาคอน้อย โอ้นี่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  นี่ หอยหนูใหญ่ครับ ว่างๆมาเก็บหอย หอยนี่มัน แสดงว่าเจ้าของนานะครับ เพิ่นบ่ได้ใส่ยานะครับ นี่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 โอ้ยสองสามตัว อ๋อ ไม่ครับตัวนี้ ครับ ไปดีแท้ ดุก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 ไปเลยนะครับ สี่ตัวแล้วครับ มันนี้มันจีได้จากตัวเนาะ มันตื่นมันก็จิออกมา นี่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  ตัวนี้ นี่ได้แล้วนี่ นี่นี่นี่ครับ นี่นี่ คนดำ แมงตับเต่า คนมาก้านดีใช่ครับ โอ้ยสอง สอง โอ้สามพวก โอ้ยสี่ห้าโอ้ โอ้โหโอ้ นี่ได้แล้วหนึ่งนี่ ไปแล้วพวก เข้าไปแล้วพวก บ่ทัน บ่ทันอุ้ยบ่ทัน นี่ครับมาคาหญ้า โอ้นี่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  นี่ทันแล้วทันแล้ว นี่ทันตัวแล้ว โอ้บ่ทันมันหลายแต่ หลายอยู่หลายอยู่ มันเข่าเบิดครับ นี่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  เข้าไปแล้วพี่น้อง เข้าไปแล้วออกมาแล้วมาแล้ว ทันแล้วตัวทันตัวแล้วทันตัวแล้ว นี่นี่ โอ้ยนี่ ทันแล้วนี่นี่นี่ โอ้ยมาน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  อืมจุ๊บ โอ้ต้องจับไวๆครับ เห็นตัวนี่มับรถ มับแล้ว ปุ๊บนี่ นี่นี่นี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่คอยจับจังหวะมันเอาครับ ครั้งแรกนะครับนี่โอ้ ได้การได้การ เขาไปขายแพงเลยนะครับ ถุงละห้าสิบบาทเลยล่ะ นี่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  ตัวนึงนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บปุ๊บนี่ ปุ๊บออกมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วใส่ใส่ใส่ สองตัว นี่ครับหาอยู่หากินนะ ตัวใดก็บ่ทันก็บ่เอา ปะไว้มันใหญ่มันสืบพันธุ์ต่อไป โอ้ยสามสี่ตัว นี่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 พี่น้องนี่ นั่นได้แล้วนี่หนึ่งตัวนี่ นี่นี่นี่ ตัวใหญ่ทำนี่นี่นี่ตัวนึงนี่ อืมเออ หนึ่งตัว พี่น้องนี่นี่นี่อีกตัวนึง นี่นี่ โอ้ คัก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  มาครั้งแรกก็ติดใจเลยนะพี่น้อง โมเมนซ้ำโอ้ย นี่นี่ตัวนึงถอยหลังลงแล้ว ไม่เหลือนี่นี่นี่ตัวนึงนี่พี่น้องนี่ โอ้ยผู้ผู้ผู้ ลอยลงลง ลอยลง อีกตัวนึงอยู่พี่ โอ้ยบ่ทัน บ่ทันโอ้ยเกือบ เกือบบ่ทันน้อยเลย อืม นี่นี่นี่มันลงไปแล้ว มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว เกือบไม่ได้ มันออกจากน้ำขุ่นมา ปุ๊บงาน ได้ มันจะเป็นฤดูกาลนะครับนี่ ต่อเฟืองนี่แหละครับ มันสิมีกลิ่น มันก็เห็นให้ แมงพวกนี้มาอยู่นะครับ นี่นี่ เกือบไม่ทัน ไปเรื่อยๆตามร่องนี้นะครับร่องรถไถนี่ โอ้ร่องนี้ก็หลายได้ได้เป็น ยี่สิบแล้วล่ะ นี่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  นี่ ปุ๊บน่ะเรียบร้อยนี่นี่ นี่ เพิ่นว่าเพิ่น ได้เพิ่นเลยส่งข่าวไป ผมเป็นน้าเขย ไปไปก้านก็ไปเลยเพิ่นว่าได้ได้หลายอยู่ ผมก็บ่เคยก้านอยู่เทื่อผมก็เลยอยากมาเบิ่งประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆว่ามันสิเป็นจังได โอ้นี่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  นี่ นี่ นั่น หาหลุดมือซ้ำ คั่วแล้วก็ป่นนะครับ นี่มันจะซุกอยู่ใน ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ หาไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย จุ๊บหนึ่งตัว สองตัว สองตัว อีกตัวนี้มันก็การเอาตัวรอดของมันก็ดีนะครับ ขวัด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 ลงตุ่มเลยนะครับหรือ แบบเข้าไปใต้ ต่อเฟืองนะครับ ถ้าเห็นตัวนึงแล้วมันก็ต้องมีคู่มันมาครับ ปุ๊บนี่ นะครับ ร้อย โอ้ถึงน้ำเราลงเลยลงหมดเลย เห็นอยู่สามตัวเมื่อกี้นี่ นี่นี่นี่นะ นี่ต้องให้ไวครับไว ต้องให้ไวครับไว นี่หนึ่งสองสาม นี่ครับ นี่นี่ตัวนึงนี่ บัวทัน เห็นบัวครับ นี่นี่ตัวนึง นี่ทันตัวนี้ โอ้เลาะเลาะคะน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเลาะคะน้านี่ก่อน นะครับ โอ้หลังจากก้านมาแล้วครับ โอ้ได้หลายนะครับประมาณสองสามร้อยพุละ มาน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 แล้วมานแล้วพี่น้องเทื่อแรกนะครับในชีวิต มาก้านแมง ตับเต่าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อ่ะก็ถือว่ามานอยู่นะครับ มาเอาประสบการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ อ่ามาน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 กลับบ้านก่อนครับ